สวัสดีครับ พบกับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรวันนี้พามาดูนะครับ สวนทุเรียนที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับพบกับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่าเขาปลูกทุเรียนกันยังไงนะครับ ก็เห็นแปลงทุเรียนเพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาปลูกกันแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นแปลง ทุเรียนนะครับ เริ่มปลูกนะครับเพิ่งเริ่มปลูกเดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของนะครับว่า เขาเริ่มปลูกกันยังไงบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า วิธีการปลูกเขาปลูกกันยังไงนะครับเพิ่งเริ่มปลูกวันนี้เลย ครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นเดือน สิงหานะครับ ฝนกำลังตกเลยครับสิงหาใกล้จะถึงกันยา นี่ครับ ต้นทุเรียนนะครับเขากำลังเตรียมปลูก ครับขุดหลุมไว้เรียบร้อยนะครับ ฝนกำลังตกเลยนะครับช่วงนี้
ท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ
นี่เริ่มปลูกไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ครับ กำลังปลูกต้นทุเรียนเลยนะครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ยทุเรียน
อะไรแม่
หมอนทองเพิ่งปลูกนะครับเพิ่งลงหลุมเลย หมอนทอง ในในเนื้อที่นี่ประมาณกี่ไร่ครับแม่ที่อยู่
เจ็ดไร่ค่ะ
เจ็ดไร่ทั้งหมด ฝั่งนู้นนี่คือปลูกมาก่อนใช่ไหมครับโซนฝั่งนู้น
ประมาณ ประมาณน่าจะถึงเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
คนละเจ้าค่ะ
เอาคนละเจ้ากัน
สีแดง
อ๋อ
ก็ปลูกประมาณถ้าไม่สามสัปดาห์ก็เดือน
อ๋อประมาณสามเดือน
เพราะเรารอน้ำ
ของเขาจะค่อนข้างสูงเนาะ
โคก
ทำโคกสูงมากเลย
อันนี้ของเราคูณเป็นร่องยกร่อง
เพิ่งเริ่มในเดือนนี้ใช่ไหมครับ
จ้านี่เพิ่งจะเปิดนี่
อืม นี่ครับพื้นที่ประมาณเจ็ดไร่นะครับ พื้นที่ กำลังเริ่มปลูกนะครับฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นนี่ปลูกหมดแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ
นั้นสุดสัปดาห์ที่แล้วก็ปลูกมาเรื่อยๆอ่าหมอนทองเสียบ
เป็นพันธุ์หมอนทอง เอามาดูนะครับวิธีการปลูกนะครับว่าเขาปลูกกันยังไงนะครับ
เสียบยอดค่ะ
นี่ครับปลูกทุเรียน อันนี้ซื้อมาต้นเท่าไหร่ครับต้น
ต้นหนึ่งก็
กล้า
ตกทั้งค่าส่งก็ตกอยู่ที่สองร้อยเจ็ด
สองร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับอืม
จ้ะ
ทุเรียนนี่มามาจากจังหวัดอะไรครับ
สั่งมาจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอ๋อเป็นทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับเนี่ยโซนฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ ศรีสะเกษอันนั้นดูนะครับวิธีการปลูกนะครับ เราฝังลงไปนะครับแต่ว่าให้มีอากาศใช่ไหมครับ
ค่ะไม่
ไปเลี้ยง
ไม่ฝังกบตรงนี้ให้เหลือตรงนี้ไว้
อืม ตัวปากถุงนี่เราต้องเปิดไว้ตลอดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเปิดให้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 ดินเสมออันนี้ค่ะ
ให้อากาศมันเข้า
ไม่ให้ถม
อ๋อ ครับ อ๋อแค่นี้คือเสร็จกระบวนการแน่นอน
เสร็จค่ะ
มีสูตรอย่างอื่นไหมครับที่แบบว่าเราแบบหันทิศทางไปทางอื่นนี่มีไหมครับมีไหม
อ๋อหันไปทาง หันหน้าใบ
หันหน้าใบคือ
ค่ะทางนี้หน้าใบหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ
อืม
อันนี้ต้องหันหน้าแบบ
เพื่อเพื่ออะไรครับถ้าเราหันไปฝั่งนี้
ให้รับแสงค่ะเขาบอกว่าให้
ให้รับแสง
ให้หน้าใบนี้ได้รับแสง
อ๋อ นี่คือสูตรการปลูกทุเรียนนะครับท่านผู้ชม นี่มาดูต้นต่อไปครับ เพิ่งลงเป็นปีแรก นะครับ
ค่ะทดลอง
เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีเนาะว่า
<laughs>
ผลจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาดูอีกทีนะครับของแปลงอาจารย์
ค่ะแปลงทดลอง แปลงทดลอง
อาจารย์ชื่ออะไรนะครับ
จารุณีค่ะ
อาจารย์จารุณีนะครับ
อันนี้วันนี้เห็นฝนตกออกมาดู
พิพิกัดแปลงนี่อ่าอยู่อยู่ตำบลอะไรนะครับตรงนี้
ตำบล
ตำบลวังสามัคคี
ตำบลวังสามัคคี
อำเภอโพนทองค่ะ
อำเภอโพนทองนะครับ
ค่ะอยู่ระหว่าง
น่าจะอยู่โซนบ้าน
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
บ้านวังยาว
อ๋อ
เขตติดต่อระหว่างหนองพอกกับโพนทอง
ติดติดต่อ อ๋อหนองพอกกับโพนทองนะครับ
เขตติดต่อ
อืม ดูนะครับตัด ตูดของถุงออกไปแล้วนะครับ ก็อ๋ออันนี้ก็หันหน้าใบใช่ไหมครับ
ตูดออกก่อน ค่ะค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มกลบ
ก็ ค่ะ
อ่าแล้วก็เริ่มตัดออกนะครับ
วางแล้วก็ตัด เพื่อไม่ให้
อืม
อ่า เบ้ามันแตก
อ๋ออันนี้ก็ยังคงไว้แบบนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ เพราะว่ารากมันยังรากข้างล่างไม่มี
มันเป็น มันเป็นแกบเนาะใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นแกบแล้วที่นี่ก็เป็นดินทรายนะครับ
ค่ะแก่ เพราะว่าปลูกอย่างนี้ไอ้ ก่อนเราจะลงเราต้องให้ อันนี้สูตรของแม่เองเนาะ
อ่าอ่าครับ
เห็นเขาทำมาคือจะต้องไม่ให้มีใบอ่อนนะมันแตกใบอ่อนมาจะต้องให้มันเขียวเข้มก่อนอันนี้อันนี้มันยังอันนี้มันยังไม่เขียวเข้ม
อ๋อก่อน ก่อนที่จะปลูกใช่ไหมครับแม่
ค่ะต้องเลี้ยงให้มัน ถ้าสมมติว่ามันแตกยอดออกมาถ้ามันอ่อนๆอยู่อย่าเพิ่งลง
อ๋ออันนี้คือสูตรนะครับ
ให้มันแข็งให้ให้ใบมันแข็งแรงก่อน
อืมต้องดูต้นกล้าด้วยใช่ไหมครับให้มันพร้อมก่อนเนาะ
พร้อมที่ จ้า จ้า เนี่ยมันพร้อมที่จะแตกต่ออย่างเงี้ย้
โอ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้คือสูตรนะครับในการปลูกทุเรียน
ถ้าได้อย่างต้นนั้นยิ่งดี
อืมอันนี้คือใบแก่สุดๆเลยนะครับ
ค่ะอันนั้นใบแก่
ถ้าใบอ่อนเราก็ยังคงเลี้ยงต้นกล้าไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะนี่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 
อ่า
นี่อย่างนี้มียอดเลย
โอ้นี่สุดยอดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ มันแก่เต็มที่แล้วนะ
อ๋ออันนี้คือต้นที่สมบูรณ์นะครับที่จะลงหลุม
จ้ะ ที่ที่พร้อมที่จะลง
ที่ดีที่สุดเนาะ
ค่ะคือพร้อมที่จะลงก็คือให้ใบมันแก่
ครับ โอ้ นะครับ
อันนี้ก็ เป็นอะไรนะ อ่า เกษตรกรทดลอง
อืมต้องลองนะฮะแม่ต้องลองต้องลองครับ ไม่ลองไม่รู้แน่นอน
ไม่ลองไม่รู้ชอบลอง
ไม่ลองไม่รู้นะครับ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้ทางร้อยเอ็ดก็ปลูกน้อยอยู่เนาะทุเรียนนะครับ
ค่ะกำลังเริ่มแล้วค่ะ
ของของแม่เคยเคยปลูกมาก่อนไหมครับ
ค่ะปลูกปีที่แล้วสี่ต้นปลูกทดลองว่ามันจะรอดไหม
ปลูก ลองปลูกสักสี่ต้นอยู่โซนไหนครับแม่อยู่แถวนี้ไหม
อยู่อยู่หนองพอกค่ะ
อยู่หนองพอกใช่ไหมครับ
อยู่นา
อืม
ลองดูก็เออก็
แต่ก็ไม่เป็นไร
ขึ้นทุกต้น
ขึ้นทุกต้นนะครับโอ้แสดงว่าทนแล้งอยู่พอสมควรอยู่นะครับ
ค่ะตอนนี้ ไม่ค่ะมันมันก็ต้องน้ำไม่ให้ขาด
มีน้ำเหมือนกันใช่ไหมครับสูตรก็คือต้องเลี้ยงน้ำ
น้ำอย่าให้ขาดรดน้ำทุกวัน
อันนี้เห็นเห็นเห็นเดินท่อด้วยเนาะ
อันนี้นะคะ
อืม
เขาบอกว่าถ้ามีรากแบบนี้นี่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ถ้ารากมันถ้ารากมันขดแบบนี้นี่เขาบอกว่า อย่าเอาไว้เขาบอกให้ตัดออก
อืม
มันจะได้เดินง่ายเนี่ยมันจะได้แตก
อ๋อนี่ตัดออกเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะเขาไม่ให้เก็บ
โอ
อย่าให้รากขด้เขาบอก
อันนี้สูตรครับ ต้องเช็ครากด้วยนะครับว่า รากสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ
รากมันขดหรือเปล่า
ถ้ารากขดอยู่นี่ก็คือใช้งานไม่ได้ต้องตัดออกนะครับ
ตัดออก มันจะขดมันจะไม่ไม่เดินเขาบอกว่ารากมันจะไม่เดิน
อืม
มันจะไม่ออกไปหา
ไม่เดินหรือเดินช้าใช่ไหมครับ
จะช้าค่ะ
การเจริญเติบโตช้านะครับ โอ้ นี่ครับไม่ต้องขุดลึกนะครับ
ค่ะ
ขุดพอประมาณนะครับให้เหลือปาก
แล้วก็ขุดก็ไม่ไม่ต้องขุดกว้าง
โอ
ขุดพอดี
้
อันนี้สูตรของเรานี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
<laughs>
ปลูกมาก็
เราไม่ได้ไม่ได้รองพื้นด้วยปุ๋ยอะไรใช่ไหมครับปลูกนี่คือดินแบบล้วนๆเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เราไม่ได้ใส่ ค่ะ
แล้วพื้นที่แถวนี้ก็เป็นดินทรายด้วยเนาะ
ดินล้วนๆ ที่เคยปลูกก็คือหกเดือนหกเดือนพอเรารู้ว่ามันติด
อืม
ก็ค่อยเอาปุ๋ยมาอ่อยมัน
อืม ก็เริ่มใส่ปุ๋ยทีละหน่อยใช่ไหมครับอันนี้คือสูตรที่เราทดลองมา
ค่ะทีละหน่อย ทีละหน่อย แต่อย่าให้ขาดน้ำแค่นั้นแหละแต่น้ำมากเกินไปก็ไม่ดี
น้ำมากก็เดี๋ยวรากเน่าอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ต้องให้ได้กินผลถึงจะ
อืมต้อง
รู้ว่าตัวเองประสบผลสำเร็จหรือเปล่า
ต้องรอใช่ไหมต้องรอเดี๋ยวผมมาติดตามแน่นอนนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับถ้าคนไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผ่านไปผ่านมาแถวนี้เดี๋ยวแวะเข้ามาหานะครับอ่า
จ้า ชอบ ชอบทดลอง
ชอบทดลองปลูกเราด้านการเกษตรเนาะ
ค่ะ
มีมีแผนอย่างอื่นที่จะปลูกอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับนอกนอกเหนือจากทุเรียนมีไหมครับอาจารย์
อืมยางพาราก็ปลูกแล้วได้ผลแล้ว
มียางพาราอ๋อ
กรีดมาเกือบ กี่ปีแล้วลูก ห้าปี เจ็ดห้าหกปี
ห้าหกปีแล้ว
หกปีแล้วที่ได้กรีด
อันนี้ก็ได้ผลผลิตแน่นอนยางพาราใช่ไหมครับ
อ่าก็ปลูกเหมือนกัน
ประสบความสำเร็จมาเรียบร้อย
ไม่เคยปลูกก็ลองเหมือนกัน
อืม ลองทุกอย่าง
ปลูกตั้งแต่ปี สี่เจ็ด
<laughs> อ๋อ
ก็มากรีดเอาปีห้า
ครับ
ประมาณห้าสามห้าสี่
ครับ
ได้กรีด
อืม
ก็ปลูกเหมือนกันนี่แหละไม่ตายสักต้น
ไม่ตายสักต้น
สูตรเดียวกันปลูกสูตรเดียวกันนี่
<laughs>
แต่อันนั้นมันไม่ได้ใช้น้ำเนาะแต่อันนี้ต้องใช้น้ำ
ครับ นี่ครับจะสุดแปลง
อันนี้จะไม่ค่อยดีค่ะนี่ข้างล่าง
อ๋ออันนี้คือ
นี่ค่ะนี่มันแตกยอด
ยอดมันอ่อน
แต่ยังดีอยู่ที่มันยังไม่ออกเยอะเราก็เลยต้องปลูก
อืมไอ้คือปลายที่ว่าเล็กๆนี่ไหมครับแบบนี้ไหมครับ
ค่ะอันนี้มันเพิ่งจะเริ่มออก
อ
แต่ถ้ามันออกเยอะแล้วถ้ามันยังอ่อนอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ปลูก
ืม
อันนี้มันนิดเดียวก็เลยอ่ะปลูก
อืม ครับ ครับขุดหลุม
ฝนตกด้วย
แค่ไม่เกินประมาณหนึ่งฟุตเนาะนะครับลูกบาศก์ฟุตประมาณนี้นะครับ
ค่ะ หลุมก็เท่ากับเท่ากับไอ้
เท่ากับถุงมันพอดีนะครับ
ถุงมันค่ะ
เพราะว่าลึกมากกว่านี้ก็
ไม่ลึกแล้วก็ไม่กว้าง
เออ
หลุมไม่กว้าง
แล้วน้ำนี่เราเรา เราเจาะบาดาลไหมครับหรือว่า
บาดาลค่ะใช้สปริงเกอร์ค่ะ
สปริงเกอร์ใช่ไหมครับอันนี้คือท่อที่เราจะใช้ตัวสปริงเกอร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เดินมาแล้วเรียบร้อย
โอ้เดินท่อเรียบร้อยนะครับ
ทีนี้พอดีฝนตกอยู่เราก็เลย ยังไม่ได้เร่งค่ะยังไม่ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อยน้ำใช่ไหมครับ อืม
อาศัยน้ำ
นี่ครับมีท่อสปริงเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับเดินเป็นแถวเป็นแนวตั้งแต่นู่นนะครับ
แล้วก็ทำ
นี่ครับ น้ำนี่ดึงมาจากฝั่งนู้นใช่ไหมครับไกลๆนู้นนะเนาะ
ค่ะ นู่นแหละกำลังจะตั้งขึ้น
อืม
นี่เห็นไหม
บ่อบ่อเราเราเราพักไว้ไหมครับหรือว่าเราสูบมาแล้วใส่เลยครับ
สูบขึ้นค่ะสูบขึ้นไปข้างบน
สูบขึ้นมาพักไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะก็จะทำแบบนี้
อ๋อเราก็ขึ้นแท้งสูงๆเนี่ยนะ
ค่ะนั่นก็จะ
นี่ครับอันนี้แถวนี้หลุมสุดท้ายแล้วนะครับฝั่งนี้เหลืออีกหลุมนึงไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะ
อันนี้หมดพอดีใช่ไหมครับไอ้หลุมสุดท้ายแล้วนะครับ
คือห่างกัน
แถวนี้ประมาณกี่ต้นครับนี่ที่เราปลูกมา
เก้าคูณเก้าหรือแปดคูณแปด
เก้าคูณเก้าหมายถึงว่าระหว่างต้นแถวระหว่างต้นใช่ไหมครับ
ค่ะระหว่างต้นระหว่างต้น
อืมอันนี้คือเก้าเมตรใช่ไหมครับ
เก้าเมตร ตอนแรกจะทำเก้าคูณสี่จุดห้า
โอ้ มันน่าจะแคบเกินไปใช่ไหมฮะ
ที่ทำไว้ว่าจะใส่ มันใกล้กันเกินเดี๋ยวพอมันโตขึ้นมามันจะชิดกันเพราะต้นไม่เล็กเนาะทุเรียน
อืม เวลากิ่งก้านมันออกอะเนาะ
จ้า
นี่ครับกบแล้วเรียบร้อยนะครับ แถวนี้เสร็จแล้วครับ โอเคครับนี่ก็เป็นเป็นการปลูกทุเรียนนะครับ สูตรการปลูกทุเรียนนะครับ ตอนนี้แถวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวมาติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ผม เดี๋ยวขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ